ตอนนี้ขบวนรถไฟจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ ส่วนใหญ่ก็ได้ย้ายสถานีต้นทางจากที่หัวลำโพงมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็จะลองนั่งดูบ้างนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งเปลี่ยนเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ ก็จะไม่พูดเรื่องดราม่าเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมานั่ง รถไฟทางไกล รถไฟปู๊นๆ รฟทนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี้ย สิบเก้า มกราคมนะครับ เป็นวันแรกที่ รถไฟปู๊นๆเนี่ยได้มาใช้ที่สถานีกลางบางซื่อเป็นวันแรกนะครับ ก็ เปิดตัวไม่ค่อยสวยนะ มีขบวนช้าหลายชั่วโมงนะครับ อันนี้ ผมก็เดินมาที่ประตูสี่นะครับ ก็จะมีรถเข็นแล้วก็ วีลแชร์นะครับ ให้บริการประตูสี่เนี่ยก็คือทางด้าน ริมสุดเนี่ยนะครับ ถ้าเรา มาจากถนนทางด้านหน้าที่ข้างบนมีนาฬิกาเลขเก้านะครับ ที่เข้าไปขวามือก็จะเป็น food court food station จะต้องเข้าไปซื้อตั๋วข้างในก่อนนะครับ จะลองนั่งไปแค่รังสิตนะครับ ถ้าใครนั่งไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามาทาง รถไฟฟ้าสีแดงหรือว่า เอ็ม อาร์ ที เนี่ยมันจะอยู่คนละด้านกันเลยนะ ต้องเดินมาไกลพอสมควร จริงๆเข้าได้ทั้งประตูสามประตูสี่นะครับ เข้ามาก็จะเห็นเป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วเรียงยาวนะครับ นอกจากเมื่อวานขบวนรถไฟล่าช้าแล้วก็มีบ่นเรื่องต่างๆกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าหลายอย่างเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ง่ายนะครับในตอนแรก แต่ว่าเราก็ต้องใช้สถานีกลางบางซื่อเนี่ยเป็นสถานีหลักนะครับ ส่วนหัวลำโพงก็ยังไม่ปิดนะครับ ก็ยังมีรถหลายขบวนเข้าออกอยู่นะครับ ทีนี้อันนี้ผมว่าก็สำคัญนะครับ เรื่องแปลนของสถานีกลางบางซื่อ เอาง่ายๆเราแบ่งเป็นสามส่วนดูทางขวามือ Long Distance Train ก็คือ รถไฟทางไกล หมายถึงรถไฟ รฟท รถไฟปู๊นๆ รถไฟดีเซลนะครับ ที่เราจะไปขึ้นวันนี้นะครับ ที่ย้ายมาจากหัวลำโพง สิบเก้า มกราคมนะครับ ทางเข้าข้างหน้าก็ประตูสาม ประตูสี่ ตรงกลางยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็จะเป็นพวก High Speed นะครับ ความเร็วสูงไปภาคเหนือภาคอีสาน ความเร็วสูง สาม สนามบิน แล้วก็ Airport Link นะครับ ซ้ายมือเนี่ยเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็คือสีแดงที่เป็นตัว H นะครับ ก็คือรถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงนะครับ บางซื่อไปรังสิต แล้วก็บางซื่อตลิ่งชัน ส่วนสีน้ำเงินทางด้านซ้ายริมสุดก็เป็นทางเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินสถานีบางซื่อ ถ้าจำได้แค่นี้ก็จะช่วยให้เราไม่หลงนะครับ เพราะว่า ทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเดินไกลนะ อันนี้ก็เป็นแพลนง่ายๆของชั้นล่างนะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็เดินทะลุถึงกันได้หมดนะครับ จะปิดพวก ทางขึ้นบันไดเลื่อน ตรงกลางที่จะไปชานชาลาชั้นไฮสปีดชั้นสามนะครับ แล้วก็ ป้ายต่างๆเนี่ย ที่มีปัญหาว่าดูยากแต่เอาจริงๆเนี่ย ก็ ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ คืออาจจะสถานที่มันใหญ่นะครับ เวลาเขาถ่ายรูปแบบมุมลึกอย่างเงี้ยมันอาจจะมองเห็นป้ายไม่ชัดหรือว่ามันสะท้อนกับกลืนกับ สีของอาคารไปหมดเลยนะครับ ก็พอจะเข้าใจนะครับ อาจจะต้องปรับปรุงขนาดหรือว่า พวกสัญลักษณ์อะไรที่ไม่จำเป็นออก เราก็ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งตอนนี้ทำงานกันเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับ ซื้อตั๋วเสร็จแล้ว ก็ต้องนั่งคอยก่อนนะครับ จะขึ้นไปที่ชานชาลาแบบสถานีรถไฟปกติเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นระบบปิดนะครับ สัก ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มาเรียกขึ้นรถไฟนะครับ boarding คล้ายๆกับเครื่องบินอย่างนั้นเลยนะครับ คือเขามีประกาศด้วยนะครับ แต่ว่า เนื่องจากความใหม่นะครับ ยังไม่เคยใช้ก็จะมี เจ้าหน้าที่ถือโทรโข่งนะครับ เวลาขบวนไหนจะออกนะครับ แล้วก็คอย ถามผู้โดยสารดูว่าจะไปขบวนไหนนะครับ ชั้นบนเนี่ยมันมี สิบสอง ชานชาลานะครับ สาม สี่ และ เก้า สิบ เนี่ยเป็นของสีแดงไปแล้วนะครับ ก็ หนึ่ง สอง ห้า หก เนี่ยก็จะเป็นของสายเหนือสายอีสาน แล้วก็ อะไรล่ะ เจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นสายใต้นี่นะครับ ตรงทางขึ้นลิฟต์กับบันไดเลื่อนนะครับ เขาจะ ปิดเอาไว้ไม่ได้มีเป็น swing gate นะครับ พอ ยี่สิบ นาทีก่อน รถไฟจะออกนะครับ เขาถึงจะ เปิดให้เราเนี่ยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตู้กดน้ำขนมเนี่ยก็เยอะ เต่าบินอะไรมีหลายเจ้าเลยนะครับ บางคนบอกว่ามัน ไม่สวยนะครับ ไม่เท่ากันต้องทำธีม ทำเป็นกรอบเป็นหน้ากากให้สวยๆนะครับ เอ ที เอ็ม เนี่ยเห็นแต่กรุงไทยนะ ธนาคารอื่นเนี่ยไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ ส่วนศูนย์อาหารไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ไอ้ตรง ประตูสี่ริมสุดทางด้านทิศเหนือเนี่ยมันก็มี เจ็ดแปด ล้านเองเนาะ รวมกับทางขวามืออีกหน่อยนะครับ แล้วก็ที่นั่งมันก็ น่าจะน้อยไปด้วยนะครับ นี่พูดถึงห้องน้ำหน่อยนะครับ หลายคนคงเคยใช้แล้ว กระดาษในห้องน้ำเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ แต่ไอ้ข้างนอกเนี่ยตรง ที่ล้างมือเนี่ยมันมีก็เอากระดาษตรงนั้นมาได้ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าไอ้ตรงที่กดชักโครกเนี่ย คือปุ่มฟลัดมันอยู่ข้างหลังอ่ะ มันไม่มีที่เป็นก้านโยกแบบนั้นนะครับ แล้วคนก็จะไม่รู้เห็นไหม ต้องมาเขียนป้ายอย่างนั้นมันก็ไม่สวย แล้วก็ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย ผมว่าเขาไม่รู้หรอกว่าจะต้องเอานิ้ว คลำไปทางด้านหลังแล้วกดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ขึ้นไปที่ชานชาลาที่ชั้นสองที่เป็น สิบสอง ช่องนะครับ ถ่ายตอนขากลับคือผมจากรังสิตนั่งสีแดงกลับมา เป็นช่วงบ่ายๆ มันก็เลยไม่เห็นรถไฟรฟทมาจอดอยู่ด้วยนะครับ ก็น่าเสียดาย คือที่ชั้นล่างมันเป็นแบบตัว H เพราะว่ามันมีสองสายใช่ไหมครับ สายเหนือใต้แล้วก็ตะวันออกตะวันตกนะครับ เขาก็จะให้ลงมาเชื่อมกันได้โดยไม่ต้องออกจากระบบ สองข้างของตัว H ที่เว้าเข้ามาเพราะว่าที่มันกว้างนะครับ ตรงที่เว้าเข้ามาก็จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นลงไปยังชานชาลาของสายทางไกลได้นะครับเนี่ยนะครับมันจะมีบันไดเลื่อนสองข้าง คือรถไฟทางไกลเนี่ยเวลาออกตรงประตู สามสี่ เข้าไปใช่ไหมฮะ มันจะเป็นทิศเหนือ ส่วนเวลาขาเข้าสถานีเนี่ยเขาจะจอดลึกเข้ามาทางทิศใต้เพื่อจะให้สะดวกต่อการเชื่อมต่อกับสีแดงกับสีน้ำเงิน แต่ช่วงที่ผมถ่ายมันเป็นตอนบ่ายมันไม่มีรถไฟทางไกลเข้ามานะครับ เลยไม่รู้ว่าเขามาส่งผู้โดยสารเนี่ยลึกเข้ามาถึงใกล้กับสีแดงเลยหรือเปล่านะครับ ข้อมูลอันเนี้ยต้องขอขอบคุณเพจ Render Thailand กับเพจนั่งรถไฟกันนายแฮมมึนนะครับ แล้วตรงทิศใต้นี่ก็มีห้องจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลด้วยนะครับ แต่ว่าซื้อแล้วก็คงต้องเดินไปขึ้นที่โซนตรงประตูสี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งก่อนขึ้นรถไฟนะครับ พวกป้ายบอกเวลาหรือป้ายขบวนสถานีผมไม่ค่อยเห็นมันกระพริบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันเนี้ยภาษาอังกฤษเห็นไหมฮะ เขาใช้กรุงเทพอภิวัฒน์แบบสะกดเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันก็มีปัญหากับชาวต่างชาติเหมือนกันนะครับคุยกับฝรั่งข้างๆนี่เขาบอกว่า unpronounceable นะครับ เขาออกเสียงไม่ได้ ก็ต้องคิดดูว่าชื่อที่เป็นทางการกับชื่อที่จะใช้ในการสื่อสารนะครับ เหมือนหัวลำโพงเนี่ยก็ใช้เป็นแบงคอกใช่ไหมฮะ โอเค เราจะไปขึ้นรถกันแล้วนะครับ ชั้นสามนะครับ จะเห็นว่ารถเนี่ยดูเตี้ยๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับ แพลตฟอร์มชานชาลาเนี่ยมันสูงเท่ากับพื้นรถข้างบนเลยนะครับ ต้องเอาไม่ใช่ไม้กระดานนะครับ เป็นเหล็กแผ่นๆเนี่ยนะครับ มาพาดเอาไว้ก็ไม่รู้ว่าตู้แบบติดแอร์นะครับ ชั้นสองอะไรเงี้ย มีปัญหาเหมือนกันหรือเปล่า พนักงานเก็บไม้กระดานแล้วก็เสียงหวูดแล้วก็เป่านกหวีด โอ้โห เสียงดังมากนะครับ รถออกแล้วด้วยความที่อยู่ชานชาลาหนึ่งนะครับ ก็อยู่ริมสุดก็เลยมองเห็นไปทางด้านนู้นนะครับ ก็คือข้ามถนนไปก็จะเป็นสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นปูนซีเมนต์ ก็จะเป็นทางยกระดับไปจนถึงเลยดอนเมืองไปหน่อยนะครับ บนทางยกระดับเขาก็จะปิดห้องน้ำนะครับ เป็นเรื่องที่การรถไฟเนี่ยก็จะต้องสื่อสารนะครับ แล้วผู้โดยสารเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจ เป็นขั้นตอนที่ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรนะครับ เหมือนเวลาเราจะออกจากบ้านเนี่ยนั่งรถเมล์นั่งแท็กซี่ไปทำงานเนี่ย ครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงเราก็ไม่เข้าห้องน้ำนะครับ เพราะเรารู้ จนเกิดความเคยชินนะครับ ร้อยวันพันปีถึงจะมีเหตุฉุกเฉินสักครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ เรื่องห้องน้ำบนทางยกระดับก็เช่นกันนะครับ ต่อไปก็คงจะเคยชินนะครับ มันไม่น่าเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นนะครับ ทำได้นะครับ แล้วพอรถไฟทางไกลขึ้นมาวิ่งบนทางยกระดับเนี่ย ก็จะวิ่งผ่านสถานีรายทางต่างๆนะครับ ที่สีแดงจอดเนี่ย หรือว่าแต่ก่อนนั้นวิ่งข้างล่างแล้วจอดเนี่ย พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะไม่จอดแล้วนะครับ จะไปจอดที่ดอนเมือง อันนี้ก็จะให้ดูว่ามัน มีรางอีกรางหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นของสีแดงคือเป็นรางหนึ่งเมตรเหมือนกัน แต่ว่าบางคนกลัวว่า เอ๊ะ รถไฟธรรมดาขึ้นมาวิ่งแล้วเนี่ยจะไปเกิดผลกระทบ ต่อสายสีแดงหรือเปล่า ก็คือมันแยกรางกันต่างหากเลยนะครับ มีสีแท็กไปกลับ ก็จะวิ่งทรูผ่านวัดเสมียน บางเขน หลักสี่อะไรพวกนี้นะครับ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะไปลงดอนเมืองหรือว่ารังสิตแล้ว นั่งรถไฟ ชานเมืองแบบนี้มันแค่ ยี่สิบ บาทเอง มันถูกกว่านั่งสีแดง เท่าไหร่ สี่สิบสอง บาทใช่ไหมครับ แล้วมันไม่จอดด้วยน่าจะเร็วกว่านะครับ จริงๆมันก็ทำได้นะครับ แต่ว่า อยู่ที่การวางแผนการเดินทางนะครับ ต้องอย่าลืมว่ารถไฟทางไกลเนี่ยมัน ไม่ถี่นะครับ จะมีช่วงเช้าๆพอบ่ายๆก็จะหายไปแล้ว คุณต้องรู้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วก็ การเชื่อมต่อกับ สายอื่นมันก็อาจจะอยู่ไกลกว่านะครับ ในแผนผังเนี่ยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น รถไฟธรรมดานะครับ แล้วตอนนี้ ขึ้นไปเส้นที่สองสีดำนะครับ ที่วิ่ง ออกจากสถานีกลางบางซื่อนะครับ แล้วก็ เส้นที่สามคือรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับ ก็จะแบ่งรูปแบบกันชัดเจนเนาะ ถ้าใครจะลงตามจุดต่างๆ ก็จะใช้สีแดงนะครับ ถ้า จากกรุงเทพจะไปต่างจังหวัดเลยก็ไปรถไฟทางไกล ทีนี้ ที่หัวลำโพงเนี่ยยังไม่ได้ปิดนะครับ ก็ยังมีรถไฟหลายขบวน เข้าที่หัวลำโพงอยู่นะครับ ที่ย้ายมาบางซื่อเนี่ยจะเป็นพวก รถเร็วรถด่วนนะครับ มันจะมีรถไฟธรรมดาที่ไปพวกอะไรพิษณุโลกนครสวรรค์ใช่ไหมฮะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ยังใช้ทางเก่าอยู่ ในแผนผังเนี่ยทางเก่าก็คือเส้นสีดำนะครับ ทีนี้ดูที่ทางขวามือนะครับที่มาจากหัวหมากมักกะสัน คือมันเป็นรถไฟสายตะวันออกไปสัตหีบไปฉะเชิงเทราเนี่ย พอเข้ามาตรงยมราชเนี่ย มันจะติดตรงสีชมพูใช่ไหมฮะ มันที่เรียกว่า missing link เนี่ย คือมันจะเป็นเขตเมืองนะครับ มันมีทั้งทางยกระดับทาง ลอดใต้ดินนะครับที่เราเคยอธิบายไปแล้วนะครับซึ่งยังไม่ได้ก่อสร้างเพราะฉะนั้น สายตะวันออกเนี่ยมาถึงยมราชจะเลี้ยวขวาไปบางซื่อไม่ได้นะครับก็ต้อง เลี้ยวซ้ายใช้สถานีหัวลำโพงเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ อ้าวตอนนี้เรามาถึงสถานีดอนเมืองนะครับ ข้างบนเนี่ยรถไฟฟ้าสีแดงชานเมืองขึ้นไปแล้วนะครับแยกกันแล้วส่วนรถทางไกลเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง นะครับดอนเมืองก็จะเป็นสถานีใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับซึ่ง รถไฟฟ้ารถไฟทุกชนิดเนี่ยจะจอดนะครับก็จะมีคนขึ้นลงเยอะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ตรงประตูเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ ตรงนี้ไม่มีคนเอาแผ่นเหล็กมาพาดด้วยนะครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมาช่วยขนกระเป๋าให้ ผู้โดยสารนะครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะ จำได้ไหมสถานีดอนเมืองจะมีสกายวอล์ก ที่มีทางต่างระดับไม่มีทางลาดนะครับถ้าคนมาจากสนามบินแล้วก็ใช้สกายวอล์กอันนั้นแล้วก็มาต่อขึ้นรถไฟนี่ก็ <laughs> คงมีบน Amazing Thailand พอสมควรนะครับ ดีที่ว่ามีแค่สามสถานีใช่ไหมที่เป็นระบบใหม่ ก็คือบางซื่อดอนเมืองแล้วก็รังสิตนะครับเดี๋ยวรังสิตผมจะลง ก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้ทางรถไฟก็ลดระดับลงมาที่พื้นดินแล้วนะครับเลยดอนเมืองมาหน่อยก็เข้าห้องน้ำได้นะครับ ไอ้เส้นไปตลิ่งชันนะนะมันมีสถานีบางบำรุกับตลิ่งชันไม่รู้ว่าปัญหาเวลาเปิดประตูแล้วมีแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า พอถึงสถานีรังสิตที่ผมจะลงนะครับก็เห็นพนักงานเนี่ย หลายคนเลยมากันเป็นทีม นะครับเอาแผ่นเหล็กเนี่ยพาดกับประตูนะครับซึ่ง มันจะเป็นแบบนี้ไม่ไม่ทุกประตูด้วยนะครับบางประตูก็จะไม่เปิด แล้วพนักงานเขาก็จะบอกผู้โดยสารที่จะรอขึ้นรถไฟเนี่ยว่าจะขึ้นตรงจุดไหนนะครับที่เขาจะวางแผ่นเหล็ก ก็มีหลายตู้ก็ต้องใช้หลายคนพอสมควรนะครับพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะ ไปทำอย่างอื่นกันนะครับชานชาลาที่สถานีรังสิตเนี่ยรถไฟทางไกลก็จะอยู่ข้างล่างระดับพื้นดินข้างบนก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะครับแล้วก็สีแดงก็จะอยู่ ข้างบนขึ้นไปอีกนะครับออกจากสถานีกลางบางซื่อ สิบโมงสามสิบห้า มาถึงที่รังสิต สิบเอ็ดโมงหนึ่งนาทีนะครับก็ ถือว่าเร็วนะ ขึ้นมาด้านบนนะครับที่ชั้นจำหน่ายตั๋วก็จะออกไปจากระบบได้เลยนะครับไม่ได้มีสวิงเกตกั้นนะครับ ไม่เหมือนของสายสีแดงแล้วก็เช่นกันนะครับผู้โดยสารที่จะไปขึ้นรถไฟเนี่ยก็จะมีที่ให้นั่งพักคอยแล้วก็ ยี่สิบนาทีก่อน รถไฟจะมาก็ ถึงจะเรียกให้เข้าไปอีกด้านหนึ่งก็เช่นกันนะครับฝั่งที่ ขาเข้ากรุงเทพ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO Planet นะครับ เราเป็นช่องไลฟ์สไตล์นะครับ ไม่ใช่ช่องข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลก็อาจจะไม่เป๊ะมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัย แล้วก็เราอาจจะมีคอมเมนต์ซึ่งมาจาก การใช้งานจริงๆนะครับ เราก็เป็น ผู้โดยสารเช่นกัน ไปใช้งานแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ